สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับวันนี้ผมจะนำคอมเพรสเซอร์ของแอร์ มาวัดหาขั้วหลักนะครับสูตรว่าเราจุดสังเกตตรงนี้ไม่มีนะครับเขาไม่ได้พ่นให้เรามาไว้หรือว่าคอมมันเก่านะครับ เราจะหาขั้ว CSR ยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ลองวัดให้ฝั่งนี้เป็นจุดที่1ขั้วที่1ขั้วที่2ขั้วที่3นะครับเดี๋ยวผมจะไล่จากนี้นะสูว่า อันนี้คือ1นะครับ2 3นะครับไล่ไปนะเอาวัด1กับ2ก่อนครับ โดยใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ลืมบอกไปครับโดย ไม่ผิดจุดครับโดยใช้มิเตอร์มัลติมิเตอร์ดิจิตอลฮะเราปรับที่ ย่านโอห์มนะครับเซตที่โอห์มนี่ครับ ค่าโอห์มก็จะขึ้นเห็นไหมครับนี่สัญลักษณ์โอห์มนะครับ เรามาวัดกันเลยนะครับอันนี้คือเราสมมุติให้ขั้ว1ขั้ว2ขั้ว3นะครับมาเริ่มวัดกันเลยครับ เราวัดจากขั้ว1กับขั้ว2ได้เท่าไหร่ครับ ขั้ว1ขั้ว2ได้8โอห์มเราก็จดไว้ครับ นี่คือสัญลักษณ์ของ คอมเพรสเซอร์นะครับ นี่คือ common นี่คือจุดร่วมนะครับอันนี้คือขด สตาร์ทนี่ขด run นะ จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ เราขั้ว1ขั้ว2ได้8โอห์มนะครับ ขั้ว1ขั้ว2เท่ากับ8โอห์ม8โอห์มโอเคครับมาดูขั้ว1ขั้ว3ได้เท่าไหร่นะครับ เราวัดขั้ว1เราสมมุติให้1 2 3นะครับเอาขั้ว1ขั้ว3ครับ ได้เท่าไหร่ครับข้อ1ข้อ3ครับ 4.7 ครับ ข้อ1กับข้อ3ได้ 4.7 โอห์มนะครับ มาขั้ว2กับขั้ว1ครับ ไม่ใช่ครับ มาขั้ว2ขั้ว3ครับนี่ครับ2กับ3นี่ครับ อันนี้เราสมมุติให้เป็นขั้วที่1ขั้วที่2ขั้วที่3นะครับแล้วทีนี้เราจะวัดขั้วที่2กับ3ครับ2กับ3ได้เท่าไหร่ครับ 3.4 นะครับ 3.4 โอห์ม ขั้วที่2ขั้วที่3ได้ 3.4 โอห์มนะครับ นี้เราก็จะเห็นแล้วครับคือขดลวดS กับ start เนี่ยจะ ขดลวด ผิดจุดครับขดลวดสตาร์ทกับขดลวด run นี่จะเยอะครับเราก็ นี่ครับได้แล้วครับคือนี่คือ เดี๋ยวเขียนด้วยปากกาแดงนะครับ ก็จะได้แล้วครับนี่คือ ในนี้จะเป็นขดลวด ไม่ S ก็ run แล้วครับS กับ run แยกออกไปแล้ว จุดที่ 1 จุดที่ 2 นะครับทีนี้เรามาดูว่าถ้า run แยกออกไปแล้ว ขดสตาร์ทกับขด run แยกออกไปแล้วก็เหลือคือ อีกจุดหนึ่งครับก็คือ จุดไหนครับจุดที่ 3 ใช่ไหมครับที่เหลือก็คือจุดที่ 3 นี่คือยังไงก็เป็น common แน่นอนครับเป็น C แน่นอนครับ C จะค่าน้อยกว่าเพื่อนครับยังไงก็เป็น common นะครับจุดที่ 3 ครับ แล้วทีนี้เราจะมาหาว่า จาก อันแรกเนี่ยเราจะมาหาว่าอันไหนเป็นสตาร์ทเป็น run แล้วก็มาดูนี่ครับ มาดูตัวนี้เลยครับว่า ไหนสูงกว่ากันครับสูงว่าอันนี้คือ เราไม่ต้องหมายถึงว่าเราไม่ต้องมองก็ได้เพราะว่าเราได้จุดที่ 3 เป็น common แล้วเราก็ไม่ต้องมองครับ สมมติว่าเราปิดไปสมมติว่าเราปิดตัวนี้ไปครับเราไม่ต้องมอง เราปิดไปนะครับ เราก็จะเห็นแล้วครับว่าจุดที่ 1นี่ครับสูงกว่าจุดที่ 2ใช่ไหมครับนี่คือเราปิดจุดที่ 3 ไปเนี่ยง่ายๆครับ เราก็จะเห็นว่าจุดที่ 1เท่าไหร่ครับ 4.7 จุดที่ 2เท่าไหร่ 3.4 ขดลวดที่เยอะที่สุดก็คือจะเป็นขดลวดสตาร์ทนะครับ ขดลวดที่เยอะที่สุดจะเป็นขดลวดสตาร์ทนะครับเราก็จะได้แล้วว่า คือจุดที่ 1เนี่ยตัวนี้เป็นสตาร์ท เป็นนี้เป็นสตาร์ทนะครับตัวนี้คือรองลงมาเป็น run นี่ครับ ก็ได้แล้วครับนี่คือ เห็นไหมครับคือง่ายๆครับปิดจุดนี้ไปครับ คือข้างบนเนี่ยคือเรารู้แล้วว่ามันเยอะที่สุด1และ2นี่ยังไงก็เป็นสตาร์ทและ run นะฮะ เราก็ปิด จุดนี้ไป เห็นไหมครับมันก็จะเหลือ1กับ2ทีนี้เราก็ได้ค่าแล้วครับว่า1เป็นขดสตาร์ทครับ2เป็น run นี่เองครับนี่ก็ง่ายๆครับในการ หาขั้ว หลักของคอมเพรสเซอร์นะครับเพื่อจะไปต่อในการใช้งานต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆด้านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับครับสวัสดีครับ